ลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอบางหญ้าแพรกจังหวัดสมุทรสาคร ทั้งนี้มีพระนโยบายให้หน่วยงานในพระดำริดำเนินการพัฒนางานด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และเทคโนโลยีตลอดจนพัฒนาบุคลากรและคิดค้นองค์ความรู้ผ่านกระบวนการวิจัยต่อยอดขยายการให้บริการให้ครอบคลุมทุกโรคทัดเทียมสากลและเป็นที่พึ่งด้านสุขภาพของสังคมไทยได้อย่างยั่งยืน คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี วันนี้ที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที มีกองบินทหารเรือโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ในพระราชูปถัมภ์ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทยสมาคมสงเคราะห์เด็กกำพร้าแห่งประเทศไทยศูนย์ไซโคลตรอนและเพทสแกนแห่งชาติและประชาชนนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพร้อมลงนามถวายพระพรขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทั้งนี้สามารถไปลงนามถวายพระพรตามสถานที่ต่างๆที่กำหนดไว้ได้แก่อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ห้องรับรองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และที่อาคารสำนักงานพระตำหนักจักรีบงกชจังหวัดปทุมธานี มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเพื่อบูรณะฟื้นฟูผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงที ตามที่ได้เกิดอุบัติภัยบ่อยครั้งในประเทศไทยและส่งผลกระทบต่อราษฎรจำนวนมากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิตติมศักดิ์และประธานมูลนิธิชัยพัฒนาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเพื่อบูรณะฟื้นฟูและช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติภัยในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยได้อย่างทันท่วงที ขอเชิญร่วมแบ่งปันและฟื้นฟูผู้ประสบอุบัติภัยพร้อมกับมูลนิธิชัยพัฒนาด้วยการบริจาคสมทบมูลนิธิชัยพัฒนา ชื่อบัญชีกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเลขที่ 046-111-7871 ธนาคารทหารไทยธนชาติบัญชีกระแสรายวันสาขาสนามเสือป่า ผู้บริจาคจะได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีทวีคูณ 2 เท่ารายละเอียดเพิ่มเติมโทรศัพท์หมายเลข 024478585-8 ต่อ 103 จบข่าวในพระราช